สวัสดีครับ วันนี้ พามาพบกับตำนานอีกหนึ่งคันครับ เป็นตำนานของ Honda ครับ Honda NSR 150 เรามาดูสภาพกันครับ อยากถาม เพื่อนๆครับที่ชมอยู่ <laughs> คิดว่าจะปลุกขึ้นไหมครับ ตัวนี้เป็น 150 ตัวแรกนะครับเป็น NSR ตัวแรกก็เป็นระบบ RC วาล์วไฟฟ้านะครับ วาล์วไอเสียทำงานด้วยไฟฟ้านะครับ ถ้าเรียกกันภาษา N ก็ NSR ตาเดียวนะครับ ของอยู่ครบนะครับ มีคาบู แต่รถสภาพดูถังครับดูถัง โอ้สุดยอดเลยนะครับ จะไหวไหมเนี่ย แต่ ยังครบอยู่นะครับ เรือนใหม่ ก็เป็นตำนานนะครับ ถ้าปลุกขึ้นก็น่าจะ แม่แต่มันยากนะครับ ลอง คอมเมนต์กันมาดูครับว่าจะปลุกหรือจะ โกโก้คันนี่ครับ โกโก้คันก็ น่าจะเป็นการ แยกอะไหล่ขายนะครับ เพื่อให้ เพื่อนๆที่ขี่รุ่นนี้ด้วยกันมีอะไรใช้นะครับ ถ้าปลุกไม่ไหว แต่ถ้ามีทุนทรัพย์และมี เวลาเดี๋ยวผมก็จะมาปลุกให้ดูนะครับ ครับ ช่วยๆกันคอมเมนต์มานะครับ ถ้าคอมเมนต์ว่าปลุกเยอะ ผมก็ จะปลุกครับ ถ้าคอมเมนต์ว่าระเบิด ผมก็ระเบิดแน่นอนครับ เดี๋ยวรอชมกันนะครับ สวัสดีครับ